นิทานเรื่องนกอินทรีกับลูกไก่วันหนึ่งลูกนกอินทรีพลัดตกจากรัง มีแม่ไก่มาพบเข้า จึงเกิดความสงสารและเอามาเลี้ยงรวมกับลูกๆของตน เมื่อโตขึ้น ลูกนกอินทรีก็คิดว่าตัวเองเป็นไก่ เพราะเติบโตมากับฝูงไก่ ที่คอยเดินเขี่ยหาอาหารตามพื้นดิน วันหนึ่งนกอินทรีแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นนกอินทรีปีกกว้างใหญ่สง่างามกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า จึงถามแม่ไก่ว่า นั่นคืออะไร แม่ไก่ตอบ นั่นคือนกอินทรีเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสัตว์ปีกทั้งหมด นกอินทรีจึงถามแม่ไก่ตอบว่า แล้วเราจะบินสูงอย่างนั้นได้อย่างไร แม่ไก่ตอบ เป็นไปไม่ได้ เลิกคิดไร้สาระแบบนั้นได้แล้ว เราเป็นแค่ไก่ และแม่ไก่ก็ก้มหน้าเขี่ยหาเศษอาหารตามพื้นดินต่อไป ปล่อยให้ลูกนกอินทรีจมอยู่กับความคิดที่ว่า เราเป็นแค่ไก่ จงอย่าพูดเรื่องบินสูงในฝูงไก่ เพราะนอกจากไก่จะไม่เข้าใจแล้ว จำไว้ว่าถ้าอยากบินเหนือฟ้า ก็ต้องทำตัวเหมือนนกอินทรีคอยบินสูงหาเป้าหมายที่ชัดเจน และบินโฉบลงมาหาเป้าหมาย อย่าทำตัวเหมือนไก่ที่คอยไล่จิกเศษอาหารตามพื้นดิน ถ้าไปปรึกษาไก่เรื่องบินหาอาหารไก่ก็จะบอกคุณว่า เพ้อเจ้อ แกไปบินให้พ้นหลังคาบ้านซะก่อนเถอะ ถ้านกอินทรีหลงฝูงตัวนั้นไปปรึกษาอินทรีเรื่องบินหาอาหาร อินทรีก็จะบอกคุณว่าก็ดีนะ แต่ทำไมไปบินแค่หลังคาบ้านล่ะ ทำไมไม่บินข้ามภูเขาไปเลย ถ้าคุณไปคุยเรื่องการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของตัวเอง ผู้ยังไม่เคยทำธุรกิจเขาก็จะบอกว่ามันยากนะ อย่าเสี่ยงเลย และหาเหตุผลต่างๆนานาที่เข้าข้างตัวเอง เพราะตัวเองก็ทำไม่ได้ มาสนับสนุนความเป็นไปไม่ได้เหล่านั้น แล้วคุณก็จะหมดกำลังใจจนไม่กล้าทำอะไร กลับกันถ้าคุณไปถามเรื่องนี้กับคนที่ทำสำเร็จ เขาต้องมีคำแนะนำดีๆให้คุณอย่างแน่นอน เวลาที่คุณจะไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากใคร คุณควรคิดไตร่ตรองดูให้ดีซะก่อนว่า บุคคลที่คุณกำลังพูดคุยอยู่ด้วยนั้น เขาเป็นไก่หรือเป็นนกอินทรีตัวคุณในอนาคตคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาอยู่ร่วมด้วยมากที่สุดในตอนนี้ คนที่คุณคลุกคลีด้วยเป็นประจำ ใช้เวลาอยู่ด้วยเป็นส่วนใหญ่ อยากเป็นคนแบบไหนก็เอาตัวเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้น ถ้าคุณยังป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ คุณก็ต้องไปอยู่ในห้องเดียวกับคนที่ป่วย ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องไปคุยกับคนที่เขาทำสำเร็จ คุยกับคนที่เขาทำได้มาแล้ว เลือกคุยให้ถูกคน เพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า